PickASound นะครับเลือกเสียงทำนายดวงกันนะครับในหัวข้อวันนี้คือคำแนะนำจากจักรวาลที่จะเสริมพลังใจให้คุณในตอนนี้นะครับจะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเลือกกันได้เลยนะครับเสียงที่1เสียงที่2เสียงที่3อีกครั้งนะครับเสียงที่1เสียงที่2เสียงที่3เลือกเสียงได้แล้วนะครับมาฟังคำทำนายกันเลย สำหรับคนที่เลือกเสียงที่1นะครับจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าสิ่งที่คุณกำลังต่อสู้เพื่อความฝันหรือเดินหน้าไปอยู่เนี่ยนะครับมันจะไปสู่เส้นทางที่เป็นเส้นทางที่มั่นคงเส้นทางที่มีความสุขนะครับแม้ว่าตอนนี้จะมีคู่แข่งมีอุปสรรคอะไรก็ตามนะครับขอให้คุณสู้ต่อไปนะครับไปถึงปลายทางแน่นอน สำหรับคนที่เลือกเสียงที่2นะครับแม้ว่าตอนนี้เนี่ยคุณเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน และคุณก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้ในตอนนี้ทำให้คุณรู้สึกลังเลก็จักรวาลอยากจะบอกคุณว่าอย่าไปกลัวในความไม่แน่นอนนี้ให้พร้อมเดินหน้าต่อไปนะครับมีคนพร้อมจะ support คุณอยู่ตลอดเวลาสำหรับคนที่เลือกเสียงที่3นะครับจักรวาลอยากจะแนะนำว่าให้คุณมีความมั่นใจมีความ กระตือรือร้นมุ่งมั่นใน passion ของคุณเดินหน้าไปเลยมีความฝันอะไรเดินหน้าไปเลยนะครับเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันกำลังเปิดไปสู่เส้นทางที่มันสร้างความมั่นคงอยู่แล้วนะครับลุยไปเลยสำหรับเสียงที่3นี้นะครับก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคำทำนายใครเลือกเสียงไหนก็มารีวิวคอมเมนต์กันได้นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดดูไพ่ยิปซีดูดวงได้ฟรีที่ shitsuren-tarot.com นะครับขอบคุณครับ